สวัสดีจ้า ร้านทำเล็บตัดหนังลูกส้ม เคหะบางพลี สมุทรปราการ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็จะมาตัดเล็บขบ เหมือนเดิมเพื่อนๆ แต่สำหรับลูกค้า สำหรับลูกค้าคนนี้วันนี้ก็จะเป็น จะเป็นหนังเพื่อนๆ อันนี้เรามาดูวิธีการทำกันเลย อันนี้เราจะเริ่มเซาะหนังแล้วเพื่อนๆ อันนี้หนังไม่ ไม่ค่อยเยอะมาก แต่จะเป็นหนังบางๆ แต่ว่ามันจะเป็นแผ่นเป็นแผ่นเลย เราจะ เราจะเลาะออกมา ลูกค้าไปอยู่ต่างจังหวัดเพื่อนๆ ไม่ได้มาตัดหลายเดือนแล้วเนี่ย พอดีเข้ากรุงเทพมาวันนี้ก็เลยแวะมาตัดออก อันนี้จะค่อยๆงัด ของลูกค้าคนนี้งัดไม่ยากเพื่อนๆ งัดง่าย หนังเขาจะเป็นแบบหนังนิ่มๆ งัด งัดออกมาเป็นแผ่นเป็นแผ่นเลย อืม ออกแล้วเห็นไหม เนี่ยมันจะออกมาเป็นแผ่นเลย ถ้า ถ้างัดง่ายๆอ่ะ มันจะเป็นหนังบางๆ หนังไม่ ไม่ก้อนใหญ่มาก หนังเป็นหนังบางๆ ไม่ว่าหนังบางหรือหนังแข็งก็ตามเพื่อน ถ้ามันขบขึ้นมาก็ปวด ปวดหมดน่ะ ฝั่งนี้ก็เสร็จแล้วเพื่อนๆ เล็มหนังนิดหน่อย ใครสนใจทำเล็บตัดหนัง ตัดเล็บขบ ขัดส้นเท้า ทาสีเจล สอบถามได้นะเพื่อนๆ ทักแชทสอบถามได้ ร้านเราเปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงสองทุ่ม เปิดทุกวัน นอกจากมีธุระเพื่อนๆ ถ้าใครจะมาแนะนำว่าทักมาก่อนหรือโทร โทรมาถามก่อน จะได้ไม่เสียเที่ยว อันนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นหนังแต่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพื่อนๆ อันนี้หนังจะบางๆ มันอยู่ตรงโคนๆเพื่อนๆ ค่อยๆ ใช้ปลายกรรไกรเขี่ยเขี่ยเขี่ยมันขึ้นมาแล้วก็ถึงจะงัด ถ้าหนังบางมากๆก็ต้องระวังอ่ะ เดี๋ยวเราแบบปลายกรรไกรไปจิ้มโดนเนื้อ เดี๋ยวมันก็จะเจ็บมีเลือด พอเราเขี่ยได้แล้วก็จะงัด ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกคนที่ติดตามดูคลิปของเรานะเพื่อนๆ บางคนก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าดูทุกคลิปเลยก็ขอบคุณมากๆเพื่อนๆ ถ้าคลิปไหนที่ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจของเราด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ก็เสร็จแล้วเพื่อนๆ พบกันใหม่คลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า